ครับสวัสดีครับขณะนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอลานสกานะฮะ นี่ชุมชนบ้านตลาดนะฮะ ก็ อัปเกรดนะวันนี้มีก่อสร้างอะไรบ้างนะแต่ว่าถนนนี้โอเคนะ นี่ดีมาก มีไฟแดง มีปั๊มนะนี่ PEA นะการไฟฟ้าอีก500 เมตรนะ ถ้าตรงไปจะไปบ้านคีรีวงศ์นะฮะ FC นี่ หากเราเลี้ยว ซ้ายไปร่อนพิบูล ศูนย์รถมอเตอร์ไซค์นะฮอนด้านะธน ชัย วัชชัย วัชระมอเตอร์ นี่ฮะ เมื่อกี้ลอยชายเลก็ผ่านมาแล้วนะไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ เราเคย ไปนอนพักอยู่ที่ลอยชายเลก็บรรยากาศร่มรื่นเหมือนกันฮะ นี่ ขณะนี้ผมอยู่ถนนนะฮะ ทางหลวง 4015 นะครับ 4015 นี่ เดี๋ยวมาดูมาสุ่มดูนะผมจะดูว่าคนไหน ใส่แมสบ้างนะครับ action อ่ะ โอเคขายกล้วย นะอยู่ในร้านก็ใส่แมสด้วยนะป้องกันโควิด เดี๋ยวดูคนนี้ดูเลย บางคนอยู่ใกล้บ้านไงไม่ต้องต้องใส่แมสด้วยอยู่ข้างนอกต้องระมัดระวังกันด้วย นี่ฮะโรงพยาบาลลานสกานะ ก็มีคนบริจาคนะ180,000นะให้กับโรงพยาบาลนี้ด้วยนะเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันนะครับ นี่เทศบาลตำบลนะลานสกา เลยแล้วนะเอส เป็นไงบ้างครับ สุดๆนะเห็นว่ามุมเมืองอำเภอต่างๆที่ผมผ่านมานะก็ มีการอัปเกรดเหมือนกันนะ บางทีเดือนมาครั้ง2 เดือนมาครั้ง3 เดือนมาครั้งเนี่ย ก็ถือว่า ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะฮะ คนไหนจะไป เมื่อกี้เรามีบุญทางคนไหนจะไปถนนไอ้สะพานนาพุนะ ก็มีทางเบี่ยงนะที่ สถานีตำรวจนะเลี้ยวทางนั้นแล้วยูเทิร์นกลับมานะ มันสามารถไปเลียบนะไปเลียบ คลองฝั่งนู้นนะฮะ สามารถไป สี่แยกนาพุได้นะครับ ก็วันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะบรรยากาศเนี่ยข้างหน้าจะมีสถานีตำรวจนะฮะ ก็เรายูเทิร์นกลับมานะแล้วก็มาใช้ถนน เส้นไหนฮะเนี่ย เส้นก่อนถึงนะก่อนถึงสถานีตำรวจนะก็ไปทางนั้นได้เลยนะ มันจะไปโผล่สี่แยกนะไอ้เนี่ยเลยแล้วนะ สี่แยกนาโพนะ นี่สวนกุหลาบนะ ก็ถือว่า ยังคึกคืนกันอยู่นะงานก็ทำนะแต่ว่าคนสัญจรไปมาก็น้อยลงเพราะว่าป้องกันโควิดนะหยุดอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะ นี่ขณะที่ผมวิ่งอยู่นะ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงนี้ฮะโรงเรียนปิดนะยังไม่เปิดนี่ตลาดนะ ตลาด ก็ยังขายปกตินะแต่ว่ายัง คนที่มาซื้อก็น้อยนะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะขับรถขับลาแล้วก็ ใส่แมสด้วยทุกครั้งที่ออกจากรถออกจากบ้าน มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นไงบ้าง ผมสังเกตปั๊ม PT นะ P ตัว P ตัว T นะเยอะมาก มากที่สุดในประเทศไทยนะเขาใช้หลักการเดียวกันเนี่ยคือ คนไหนมีเจ้าของนะก็ให้บริษัทที่เก่าแก่นะที่ไม่ทำหรือว่าจะทำต่อไม่มีงบนะเขาสามารถที่มาคุยกับปั๊ม PT ได้นะเพื่อที่จะสร้างบริเวณนั้นนะปั๊ม PT ก็ไม่ต้องไปหาดินในการซื้อดินอีกก็มีเจ้าของเดิมอยู่แล้วครับ แต่ว่าต้อง ให้เจ้าของเดิมมาซื้อน้ำมันปั๊ม PT นะแล้วก็บริการดีมากนะฮะ อยู่ทั่วประเทศแล้วจะอยู่แถวชุมชนก่อนนะแล้วก็ค่อยออกมาข้างนอก ตรงนี้มีการอัพเดทถนนนะมีการขยายเลนนะนี่จาก2เลนนะครับเป็น4เลนนะดูว่ายังไง นี่นะครับ ซ้ายขวานะฮะซ้ายขวา ต่อเร็วๆนี้บริเวณนี้คงจะนะฮะ เสร็จนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีไหนเดือนไหนนะ FC เพราะผมไม่ได้มาบ่อยนะครับ มีเด็กแว้นนะ รถสวยนะ โอ้เวป้าด้วยนะ 80,000 กว่านะ สุดๆ อัลฮัมดุลิลลาห์ เป็นไงบ้างครับนี่ฮะสี่เลนนะเมื่อกี้ขยายเลนนับจากลานสกาไอ อำเภอลานสกาแล้วมีการขยายมีทั้งสองอันนี้ที่ทางเข้าคีรีวงศ์นะนี่ที่มีต้นเนี่ย ต้นไม้เนี่ย นี่ตอนนี้นี่ทางเข้านะ สามารถที่จะไปพักผ่อนนะไป ลานสกานะไป บรรยากาศดีที่สุดนะ ในมันมีหุบเขานะอากาศเย็นมาก เมื่อกี้ขับรถผ่านมานะมีเขาเหม็นเขา เหม็นเขา อะไรเนี่ย ไอ้สักอย่างเนี่ยเยอะแยะเลยหลายเขามากนะฮะ ที่เป็นสองเลนนะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะต้องคาดเดาด้วยสุนัขวิ่งออกมาหรือเปล่านะ นี่ ก็ขอขอบคุณครับวันนี้ก็มาอัปเดตถนนทางขอบคุณทุกคนนะที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะที่ดู คลิปนะฮะ แบบ ไม่มีเพลงนะก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันไม่ตื่นตาตื่นใจนะสำหรับไลฟ์สดอย่างเดียวขอบคุณครับ